อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เด้อค่ะ สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วค่ะสบายสไตล์แม่นะโมค่ะมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วค่ะกินตำบักฮุ่งใส่ปลาแดกแล้วก็ใส่บักกอกนะคะเนาะนี่ค่ะ ข้าวปุ้นค่ะข้าวปุ้นข้าวปุ้นค่ะใส่ข้าวปุ้นพร้อม ขาดบ่ได้เลยมื้อนี้บักมะระขี้นกแล้วค่ะเนาะแล้วก็ ดอกกระเจี๊ยบค่ะดอกกระเจี๊ยบ มาค่ะ สวยเลย ข้าวปุ้นเหนียวอยู่พี่น้อง เหนียวนุ่มข้าวปุ้น ใส่มือเนาะค่ะนอนจังสิแซ่บ แซ่บ บักมะระขี้นกเลยค่ะบักมะระขี้นก น้ำเดือดๆน้ำเดือดๆแล้วก็ เอาใส่แล้วก็พริกพริกพริกเอาขึ้นเลยค่ะ มันสิเสียรสชาติจังสิบ่แซ่บ กินสดก็ได้ค่ะ ก็มื้อนี้แม่น้ำหม้อลวก ข้าวปุ้นสิบ่อยากเป็นเต็นแน่เพราะว่าแม่น้ำโมซื้อมาแล้วกินบ่เบิด ก็เลยเอาใส่ในตู้เย็นไว้แล้วพอได้กินอีกอะ เอามาลวกน้ำร้อนนะคะเนาะเส้นมันสิอยากขาด เสียดายไหมกินได้อยู่ค่ะ แบบ เปลือกบักกอก เปลือกประกอบพี่น้องเปลือกประกอบ แบบ มะเขือเปราะจ้ะ เขือเปราะกับแก่เสียดายใส่ลงไปเบิดเลยจ้ะ กินได้เบิด ไม่ยินเสียงดังว่าพี่น้องข้างบ้านเพิ่นต่อเติมบ้านจ้ะ เสียงเพิ่นเจียเล็ก เสียงดังแน่นอนจ้ะเนาะ ข้างบ้านเพิ่นต่อเติม หยุดหลายมือ เขาเจ้าก็หยุดหลายมือคือแม่น้ำโมนี่แหละ มันก็ต่อเติมบ้านมีประโยชน์ <laughs> อยู่บ้านก็มีประโยชน์ ครับ มันละเดี๋ยวมันละ อ่อนๆไม่ต้องมาไล่ออกพี่น้อง แม่น้ำมูบอกไล่ออกเลยจ้ะ ใส่บักกอกแล้วน้ำ ตำบักหุ่งมันก็สีดำๆนะจ๊ะแซ่บ แซ่บกว่าพี่น้อง มันหลักหีนกกำลังพ่อกินจ้ะ ได้บักกอก น้ำ แซ่บ แซ่บแซ่บ ต้นน้ำพี่น้องต้นน้ำ มีแห้งทองวาบ <laughs> แซ่บ โอ้ยเผ็ดพี่น้อง เผ็ดเผ็ด เผ็ดจะกระแสบจ้ะ เผ็ดจะกระแสบ แซ่บแซ่บถึงทำไรกระแสบพี่น้อย ยินเสียงน้องน้ำโมเพิ่นเล่นปั่นจักรยานไม่เห็นเล่นเล่นลูกเอ้ยเล่นเล่นครับมันเสียงดัง น้องน้ำโมเพิ่นปั่นจักรยานพี่น้อง ไปดูการ์ตูนหนุ่มไป ค่ะเผ็ดค่ะเผ็ดมื้อนี้พ่อแค่นี้ค่ะพวกสิกินบ่เบิดดอกนะคะเนาะมื้อนี้แม่น้ำโมก็มาตำบักฮุ่งใส่บักกอกใส่บักพริกเผ็ดๆแล้วก็กินกับข้าวปุ้นค่ะมื้อนี้ก็แม่น้ำโมก็ลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสบายสไตล์แม่นะโมในเด้อค่ะมื้อนี้ก็ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย